ค่ำคืนในวัดร้างแสงอาทิตย์สุดท้ายค่อยๆลาจากขอบฟ้าเหลือไว้เพียงริ้วสีม่วงและส้มที่จางหายไปในความมืด อากาศเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็วพร้อมกับความเงียบที่เข้าปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดป่าแก้ววัดร้างที่ถูกทิ้งขว้างมานานหลายศตวรรษ กลุ่มเพื่อนนักศึกษา4คนนำโดย ที ผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพสถานที่เก่าแก่ ได้มาถึงหน้าประตูวัดซึ่งเป็นเพียงซุ้มประตูหินที่ผุพังไปตามกาลเวลา นี่แหละ บรรยากาศแบบที่ฉันอยากได้ ที่พูดด้วยแววตาเป็นประกายพร้อมกับปรับกล้องคู่ใจเมื่อก้าวเท้าผ่านซุ้มประตูเข้าไป ความรู้สึกเย็นเยือกก็แผ่ซ่านเข้ามาในทันที แม้จะยังไม่ดึกมากแต่ภายในวัดกลับมืดมิดกว่าด้านนอกอย่างประหลาด ต้นโพขนาดมหึมาที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนคลุมพื้นที่เกือบทั้งหมด ส่งเสียงเสียดสีกันเบาๆยามเมื่อสายลมพัดผ่านราวกับกำลังกระซิบอะไรบางอย่าง รู้สึกแปลกๆว่า เม หญิงสาวขี้กลัวในกลุ่มกระซิบข้างหู นุ่น เพื่อนสนิทของเธอก็พยักหน้าเห็นด้วย บรรยากาศมันชวนขนลุกจริงๆ อย่าคิดมากสิ พีท ชายหนุ่มร่างใหญ่กล่าวอย่างไม่ยี่หระ เรามาถ่ายรูปไม่ใช่มาหลอน พวกเขามุ่งหน้าไปยังซากปรักหักพังของวิหารเก่า ที่ซึ่งมีพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ แม้จะผุพังไปมากแต่แววตาของพระพุทธรูปยังคงดูสงบนิ่งและเปี่ยมด้วยเมตตา ที่ยกกล้องขึ้นเล็งหามุมองค์พระพุทธรูปถูกสาดส่องด้วยแสงไฟฉายจากพีททำให้เกิดเงาทอดยาวดูน่าเกรงขาม ขณะที่ทีกำลังปรับรูรับแสงอยู่นั้น จู่ๆลมเย็นเยือกก็พัดโชยมาอย่างแรง จนเทียนไขที่เมจุดไว้ดับลงพรึบ ความมืดมิดเข้าปกคลุมอีกครั้งพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดูเหมือนจะดังมาจากกรอบทิศทาง อะไรนะ นุ่นถามเสียงสั่นพีทรีบเปิดไฟฉายอีกครั้งแต่แทนที่จะสว่างขึ้นไฟฉายกลับกระพริบทีๆก่อนจะดับลงสนิทความตื่นตระหนกเริ่มเข้าครอบงำ ท่ามกลางความมืดที่มองไม่เห็นแม้แต่เงาของกันแอละกัน จู่ๆก็มีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นไม่ใช่เสียงหัวเราะของมนุษย์แต่เป็นเสียงแหบพร่าเย็นเยือกราวกับมาจากห้วงลึกของอดีตกาล หนี ที่ตะโกนสุดเสียงพวกเขาทั้งสี่ต่างวิ่งไปคนละทิศละทาง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังวิ่งไปทางไหน เสียงหัวเราะนั้นตามติดพวกเขาไปทุกย่างก้าว ยิ่งวิ่งก็ยิ่งได้ยินชัดขึ้นเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังไล่ตามอยู่ไม่ห่าง เมสะดุดล้มลงเสียงร้องด้วยความตกใจของเธอทำให้ทีที่วิ่งนำหน้าไปเล็กน้อยต้องหันกลับมา เขามองเห็นเมพยายามลุกขึ้นแต่ดูเหมือนจะมีบางอย่างฉุดรั้งขาเธอไว้จากด้านล่าง ในความมืดสลัวที่เห็นเงาดำทะมึนรางๆเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆเม เม วิ่งมาเร็ว ทีพยายามดึงมือเธอแต่เมกลับกรีดร้องเสียงหลงเมื่อเธอสัมผัสได้ถึงมือที่เย็นเฉียบและแข็งกระด้างที่ฉุดรั้งข้อเท้าเธอไว้ ไม่ไหว มันจับฉันไว้ เมร้องไห้เธอพยายามสะบัดขาแต่ก็ไม่หลุดพ้นทันใดนั้นเองแสงจันทร์ก็ส่องลอดก้อนเมฆลงมาพอดี เผยให้เห็นภาพที่น่าขนลุกเบื้องหน้า ที่เห็นมือที่ซีดขาวและแห้งเหี่ยวกำลังเกาะกุมข้อเท้าของเมไว้อย่างแน่นหนา มันเป็นมือที่ดูเก่าแก่ราวกับเป็นของมัมมี่ ช่วยด้วย เมกรีดร้องอีกครั้งทีรวบรวมความกล้าทั้งหมดพยายามดึงเมขึ้นมาเขาออกแรงสุดตัวและแล้วเมก็หลุดจากการเกาะกุมเธอรีบลุกขึ้นวิ่งไปพร้อมกับที พวกเขาวิ่งโดยไม่คิดชีวิตจนกระทั่งพ้นเขตวัดร้างออกมาสู่ถนนใหญ่ และพบพีทกับนุ่นที่รออยู่ด้วยใบหน้าซีดเผือด เจออะไรมา พี่ถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ เสียงอะไรนั่น ไม่มีใครตอบคำถามนั้นได้พวกเขาทั้งสี่ต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว และในค่ำคืนนั้นพวกเขาก็ไม่ได้กลับไปที่วัดป่าแก้วอีกเลย แต่เรื่องราวและสัมผัสเย็นเฉียบที่ข้อเท้าของเมย์ยังคงหลอกหลอนพวกเขาไปอีกนานแสนนาน